สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีนะคะ เอ่อ เพื่อนๆ อุ๊ย ไม่เอาลูก สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกทุกคนเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย เข้าสู่ช่วงฤดู ฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็จิบกาแฟกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพาร์ท เดี๋ยวถอดเอี้ยมก่อน แม่ครัว เช้านี้ดื่มกาแฟหรือยังคะ อันนี้เป็นแก้วที่สองแล้วค่ะ แก้วที่สองของแอนแล้ว ดื่มกาแฟจิบชิลๆอยู่กับบ้านเนาะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ส่งสติกเกอร์นะคะ แล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ จะดื่มกาแฟจริงใจนะคะ ทีนี้ถ้าใครอยากจะสอบถามนะคะ กับกาแฟจริงใจก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ แอนก็จะดื่มกาแฟสูตรนี้นะคะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านเข้ามาถามว่ามีกาแฟสูตรอะไรบ้างและแบบไหนทานดีนะคะ อันนี้คือสูตรหวานน้ำตาลน้อยนะคะ น้ำตาลจากน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็สูตรนี้นะคะ สูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ สองสูตรนะคะ กาแฟสองสูตร แล้วก็เป็นกาแฟสายพันธุ์เกรดพรีเมียม สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีนะคะ แล้วทีนี้กาแฟของเราเนี่ยนะคะ ก็จะบรรจุนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ ยี่สิบซองนะคะ นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ แล้วก็ทีนี้อาจจะบอกว่า ส่วนผสมเนี่ย ส่วนประกอบที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะมีอยู่ในนี้เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลย แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ครีมนะคะ เอางี้ดีกว่า ครีมเทียมนะคะ ครีมของเราเนี่ยทำจากมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ นะคะ สกัดเย็นแล้วก็ซึ่งทำให้หลอดเลือดของเราดีนะคะ ไม่สะสมคอเลสเตอรอลนะคะ ไม่มีไขมันทรานนะคะ นะคะ กาแฟของเราสองสูตรนะคะ แล้วก็ผสมผสานของสมุนไพรนะคะ สารสกัดจากเห็ดหลินจือด้วยนะคะ เดี๋ยวแอนจะชงอันนี้กินนะคะ เช้านี้ไม่ใช่ค่ะ สายแล้วเนาะ เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าใครทานข้าวแล้วเนี่ย เราสามารถทาน หลังอาหารได้ช่วยย่อยนะคะ ส่วนมากเนี่ย คนที่สูงอายุเนี่ยนะคะ จะทานพวก หมู พวกเนื้อหมู พวกอะไรอย่างเงี้ยหนักๆท้อง ซึ่งมันย่อยยากนะคะ เราสามารถทานกาแฟจริงใจไปช่วยย่อยอาหารได้นะคะ ระบบการย่อยแล้วก็ระบบการเผาผลาญเขาก็จะกระตุ้นแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เขาจะปรับตรงนี้ได้นะคะ ทานข้าวกันหรือยังคะ ทานข้าวกันหรือยังเอ่ยนะคะ ถ้าทานแล้วนะคะ สามารถทานกาแฟจริงใจตามได้เลยนะคะ ตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องตรงนี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะเป็นกาแฟจริงใจนะคะ สูตรหวานนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สีทองค่ะ นะคะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ปัญหาสุขภาพความอ่ะเบาหวานความดันก็สามารถดื่มได้นะคะ สามารถทานได้เลย เพราะว่าความหวานของเราเนี่ยได้จากธรรมชาตินะคะ น้ำตาลอ้อยไม่ผ่านกระบวนการฟอกสีแล้วก็ฟอกขาวนะคะ อย่างที่อันบอกไปในคลิปต่างๆแล้วนะคะ หลายๆคลิปแล้วนะคะ ว่ากาแฟจริงใจของเราอะนะคะ มันจะสามารถช่วยทำให้ร่างกายของเราอะ แข็งแรงขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นด้วยนะคะ กดน้ำร้อน เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ สอบถามกันได้เรื่อยๆเลยจ้า ชอบมากๆเลยเนี่ยเวลาดื่มกาแฟจริงใจเนี่ยมันจะฟินมากๆเลยค่ะ ทำไมอะลูก นะคะ ชงค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ว่ามันสดชื่นมากๆเลย เราไม่ต้องไปหาจิบกาแฟที่อื่นนะคะ เราก็สร้างบรรยากาศในบ้านของเรานี่แหละให้เป็นร้านกาแฟนะคะ มโนให้เป็นร้านกาแฟได้นะคะ หาความสุขหาได้ที่รอบๆบ้านเรารอบๆตัวเรานะคะ ว้ายลูก เขาเรียกว่า อะไรลูก <laughs> อ่ะ ว้ายไม่เอาลูก อ่ะ ไปค่ะ กินกาแฟกัน สดชื่นมากๆเลยค่ะ นะคะ เช้าๆที่บ้านเนี่ยจะแบบว่าสดชื่นนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ให้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เราทำเกี่ยวกับสุขภาพตรงนี้นะคะ กาแฟจริงใจเนี่ย แล้วก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยให้รู้ว่าเรามีตัวตนจริงๆแอนมีตัวตนจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะ เป็นสมาชิกหรืออยากจะ ทำธุรกิจกับ เปิดร้านกาแฟ ลงทุนแค่สองร้อยบาทแค่นั้นเองนะคะ อยู่บ้านเราก็สามารถที่จะ ขายกาแฟได้นะคะ อืม บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยน กล้องใหม่ นี่ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าสดชื่นมากๆเลยค่ะ ลมเย็นๆนะคะ ลมเย็นๆนะคะ โชยๆ เหมาะกับการดื่มกาแฟมากๆเลยนะคะ สดชื่นไหมคะ ได้บรรยากาศแบบนี้เนาะ ไม่อยากจะออกไปไหนเลยนะคะ อยากอยู่แต่กับบ้านเนาะ มานั่งรับลมค่ะ หน้าบ้าน ทีนี้นะคะ แอนก็อยากจะแนะนำนะคะว่า ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยนะคะ ไม่อยากจะทานแบบกาแฟที่มีรสชาติหวาน อยากจะทานแบบว่ารสชาติที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็แนะนำซองสีเงินนะคะ สูตรไม่มีน้ำตาลนี้ได้เลยนะคะ รสชาติเขาก็จะเหมือนกับกาแฟดำนะคะ แต่ว่าทีนี้ของเราเนี่ยมันก็จะมีพวกครีมอยู่ในนี้ด้วย ก็จะมีมะพร้าวนะคะ มีมะพร้าว กาแฟเกรดพรีเมียมสาย อ่ะ เกรดพรีเมียม อาราบิก้า แล้วก็โรบัสต้านะคะ สองสูตรที่ mix กันนะคะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราดื่มกาแฟเนี่ยได้สุขภาพเนี่ยนะคะ เราก็ต้องรู้ที่มาด้วยนะคะ ว่ากาแฟจริงใจของเราที่มาเป็นยังไงนะคะ ไม่ใช่ว่าใครบอกว่าอะไรดีก็ดีนะคะ อะไรดีก็กิน แนะนำว่า เอ้ย อันนู้นดี อันนี้ดี อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็กินนะคะ ไม่ใช่นะคะ เราต้องศึกษาแล้วก็ดูที่มาด้วยนะคะ ดื่มกันแบบต่อเนื่องแบบยาวนานเลยนะคะ ก็ทำให้สุขภาพของเราดีด้วยนะคะ อืม ฟินมากๆเลย ทีนี้กาแฟสูตรนี้เนี่ยนะคะ แล้วแต่ว่าเราอะสูตรนี้น้ำตาลนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่น้ำร้อนขนาดไหน ถ้าเราใส่น้ำร้อนเยอะนะคะ ความหวานมันก็จะลดน้อยลงนะคะ ก็ทำให้กลมกล่อมนะคะ ละมุนนะคะ แต่ถ้าเราใส่น้ำร้อนนิดนึงเนี่ยนะคะ ตามปริมาณที่เราชอบความหวานน้อยหวานมากเนี่ย ก็อยู่ปริมาณที่เราใส่น้ำร้อนนั่นเองนะคะ นะคะ แต่ว่าความหวานมันจะแบบหอมมากๆอ่ะ แล้วมันสดชื่นนะคะ หวานแบบหวานละมุนน่ะนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของมะพร้าวอ่อนๆนะคะ นะคะ ก่อนจะดื่มอ่ะ แนะนำว่าต้องดมก่อนนะคะ ดมก่อนนะคะ มันจะไปกระตุ้นระบบประสาทระบบสมองของเราดีด้วย แล้วมันสามารถที่จะเสริมสร้างความจำของเราได้ด้วยนะคะ การดื่มกาแฟเนี่ยนะคะ มีผลดีนะ นะคะ อืม ชื่นใจ เอาละค่ะ งั้นขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยเปิดมาเจอคลิปนี้นะแอนจะไม่ลบนะ ถ้าสนใจหรือว่าอยากสอบถามนะคะ ก็ได้นะคะ สอบถามกันมา สอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ถ้าแอนว่างหรือว่า แอนโทรศัพท์ดึงดังมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแอนแบบได้ยินนะคะ หรือว่าไม่ได้ทำอะไร หรือว่าทำอะไรติดธุระอยู่เนี่ย จะเข้ามาตอบแบบให้เร็วที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าติดธุระติดงานอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะตอบช้าหน่อยนะคะ แต่จะกลับมาตอบให้เร็วที่สุดเลยนะคะ นะคะ แล้วก็เราจะตอบแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ ว่ากาแฟของเราเป็นยังไงบ้าง ขายราคาเท่าไหร่นะคะ สมาชิกสมัครยังไงนะคะ จะบอกหมดเลยว่าใช้อะไรบ้างนะคะ ไม่มีหมกเม็ดค่ะ บอกหมดเลยค่ะ ไม่มีซ่อนนะคะ หรือถ้าใครขายถูกกว่านี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณสามารถที่จะไปซื้อกับใครก็ได้นะคะ นะ ถ้ายังไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ คุณสามารถที่จะไปซื้อสินค้ากับใครก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่แอนนะคะ อืม นะคะ แต่ถ้าแบบว่าเข้ามาซื้อเข้ามาถามกับแอนเนี่ยแอนจะแนะนำ ไปในทางที่ถูกต้องอะค่ะ แล้วก็แนะนำเป็นทางที่ดีนะคะ ให้คุณเลือกเอาว่าคุณจะ ใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหนที่ให้มันราคาถูกลงแล้วแถมเรายังมีเอ่อมีเงินปันผลเข้ามาด้วยนะคะ ในกระเป๋าของเรานะคะ อืมแอนก็จะบอกไปนะคะ แนะนำไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็ยังส่งเสริมรายได้ ส่งเสริมการขายนะคะ เวลาเราอยู่กับบ้านเนี่ย เราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะคะ เปิดร้านกาแฟได้นะคะ เป็นอาชีพเสริมนะคะ เป็นอาชีพเสริมคือเพิ่มรายได้ให้อีกอีกทางช่องทางหนึ่งอะค่ะนะคะ อืม อยู่บ้านก็สามารถที่จะมีรายได้ได้เข้ามานะคะ ค่ะ ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ